สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ ออโต้อีกคลิปนึงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีรถสวยนะครับมานำเสนอให้คุณลูกค้ารับชมอีกหนึ่งรุ่นนะฮะในส่วนของตัวสำหรับคลิปนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นตัวรถกระบะตอนเดียวที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์อีกหนึ่งคันที่คุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะ แล้วก็ให้ความสนใจกันเยอะนะครับฝากคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะฮะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็ฝากติดตามผลงานหรือว่าการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสอง ปฏิพัทธ์ ออโต้ด้วยนะครับอันก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถสำหรับคลิปนี้กันดีกว่าครับวันนี้นะฮะเราอยู่เจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดแปด J Plus นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับอีกคันหนึ่งที่เราอยากแนะนำเลยนะฮะในเรื่องของตัวเพลาเนี่ยคันนี้จะเป็นตัวเพลาเดิมนะครับเพราะว่าตัวเพลาลอยอะไรแบบนี้เนี่ยคุณลูกค้าน่าจะได้รับชมกันไปหลายคันแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอาจจะมีคุณลูกค้าบางท่านสอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยมีแต่เพลาลอยเหรอเพลาเดิมมีบ้างไหมเพลาเดิมมีครับแล้วก็รถเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่สำคัญคือใหม่มากเลยนะครับคันนี้เนี่ยเพิ่งทำทุกอย่างเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะเมื่อสักพักนี้เองนะครับวันนี้อ่านก็เลยเอามารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับส่วนตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะฮะก็นี่ตัวหน้าแบบนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็น minor change แล้วนะครับกระจังหน้าดำเงานะครับตัวกันชนล่างนะฮะเพิ่มการตกแต่งใหม่แบบเล็กน้อยนะครับแล้วก็ส่วนของตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะเดิมๆโรงงานอยู่นะครับตัวซับรีโวเนี่ยถ้าเกิดเราดูถ้าเกิดตัว สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด นะครับเราอยากให้มันสุดๆเลยนะฮะหรือว่าวิ่งใช้งานในระยะทางไกลสักนิดนึงทำรอบหน่อยเอาแต่งสวยด้วยเอาหล่อด้วยตัว สองจุดแปด คันนี้ถือว่าจบนะครับทั้งในเรื่องของตัวล้อแม็กล้อกระทะท่อลงหน้าเพลานะครับทุกอย่างมีให้คุณลูกค้าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่ตู้ทึบไว้ให้พร้อมเลยจดทะเบียนลงเล่มให้ครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่สามถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับแล้วก็วันรับรถคุณลูกค้าได้เงินกับขวัญถุงกลับบ้านไปด้วยอีก ห้าพัน บาทนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวด้านหน้านะครับเดี๋ยวอันขออนุญาตเปิดในส่วนของตัวเครื่องให้คุณลูกค้ารับชมกันหน่อยนะครับแต่จริงๆตัวบล็อกเครื่องของตัว สองจุดแปด เนี่ย อันนี้เราก็น่าจะได้เห็นกันบ่อยอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นตัว สองจุดแปด คันนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็น ห้า สปีดนะครับตัวบล็อกเครื่องหรือว่ารหัสก็จะเป็นตัว หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับในเรื่องของตัวแรงม้าเนี่ยนะฮะหรือว่ากำลังสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแต่ว่าแรงบิดก็จะเท่ากับตัว สองจุดสี่ นะครับ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะฮะตัวเครื่องสวยนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คจะเก็บทุกอย่างดูจุดเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะตัวหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการขยับขันไขมาทำสีนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยจะมีอย่างที่เปลี่ยนแปลงนั่นคือในส่วนของตัวเครื่องนะครับเฮ้ยตัวท่อนะฮะอันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนท่อใหม่นะครับเป็นท่อซิ่ง ลงหน้าเพลานะฮะสวยมากนะครับถ้าเกิดถามว่าลั่นไหมพอได้อยู่นะครับไปวัดไปวากับชาวบ้านเขาได้อยู่นะครับก็ถือว่าในรวมเนี่ยถ้าเกิดพื้นฐานเลยคุณลูกค้าอยากให้มันออกแนวซิ่งซิ่งนิดนึงหัวเดี่ยวแบบแต่งๆหน่อยก็ถือว่าคันนี้เนี่ยถือว่าครบจบนะครับและเรื่องตัวทรงตัวสีอะไรแบบนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับรีโว่นี่เราคิดง่ายๆเลยถ้าเกิดเราหา รถที่แบบรุ่นใหม่ๆสักนิดนึงนะครับหรือว่าในเรื่องของตัวการใช้งานที่ตอบโจทย์นะครับก็ขอแนะนำเป็นตัว สองจุดแปด แบบนี้แน่นอนนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับหลายๆอย่างอาจจะมีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและก็ในเรื่องของตัวการประหยัดน้ำมันหรือว่าอัตราการกินเชื้อเพลิงอะไรแบบนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณลูกค้าแต่ละท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อนะครับคันนี้เนี่ยเราจัดให้นะฮะเป็นตัวล้อ ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด นะครับแล้วก็ส่วนตัวยางนี่ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะฮะอันนี้จะเป็นตัว เก้าจุดห้า นะครับส่วนตัวยางก็จะเป็น สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับตัวรถยังไม่ได้มีการจัดทรงใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือทรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะถ้าเกิดอยากให้โหลดหน้าลงสักหน่อยสามนิ้วสอดนะครับหรือว่าสองนิ้วสอดเนี่ยกำลังสวยเลยรถมันคือมันมีทรงของมันอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยคือวันรับรถคุณลูกค้าได้เงินกลับบ้านไปด้วยอีก ห้าพัน ใช่ไหมครับจะเอามาเป็นในส่วนของตัวแปลงใส่ไปหน้าล็อกโค้งตรงนี้ได้ไหมได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่ว่ากันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้าแต่ละท่านสะดวกเลยนะครับส่วนตัว สองจุดแปด นะฮะก็จะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยตัวโครเมียมนะฮะโลโก้ Hilux นะครับโลโก้ สองจุดแปด นะฮะมือเปิดซ้ายขวานะครับเป็นแบบโครเมียมตัวกันสาดมีให้ครับสีด้านข้างเดิมโรงงานนะฮะเดี๋ยวก่อนออกจากร้านนะครับเราก็ต้องมีบริการขัดสีเคลือบผิวทำความสะอาดตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในให้คุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับตัวบอ warranty ร้านเนี่ยรับประกันเครื่องและเกียร์หกเดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแล้วก็ตัว W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงนี้เรามีให้นานหนึ่งปีนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะคันนี้ราคาเบาๆนะครับส่วนตัวล้อกระทะด้านหลังเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวขอบสิบสี่นะครับแล้วก็ยาง เอ็กซ์ ซี ดี นี่ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะฮะอันนี้เรากระทะกับตัวยาง เอ็กซ์ ซี ดี เนี่ยอันนี้เราเบิกให้สำหรับคุณลูกค้าใหม่เลยนะครับส่วนตู้ทึบคันนี้เนี่ยเราจะใส่ความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบนะฮะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ สองจุดห้า หนึ่งจุดเก้า สองจุดแปด สองจุดสี่ นะครับเราจะใส่ความสูงที่สองเมตรสิบเป็นตรงนี้เนี่ยเป็นตัวมาตรฐานเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ามาเลือกว่าเฮ้ยหนึ่งเมตรแปดสิบมีไหมครับหรือว่าสองเมตรมีไหมครับตรงนี้เราบอกเลยว่ามีครับผมอันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานหรือว่าคุณลูกค้าต้องการตัวตู้แบบไหนเราก็มีตอบโจทย์มาให้อยู่แล้วนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อในส่วนของตัวฝาท้ายรีโว่นะครับคันนี้เนี่ยฝาท้ายเดิมโรงงานนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับก็จะมีในส่วนของตัวไฟเบรกด้วยสามตรงนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับใครอยากได้ในเรื่องตัวความสวยงามสักนิดนึงใส่ค้ำหลบป้ายสักหน่อยตรงนี้ก็ถือว่าเฟี้ยวแล้วนะครับเพราะว่าในเรื่องตัวท่ออะไรอย่างนี้มันเป็นตัวท่อลงหน้าเพลาแล้วนะครับส่วนช่วงของช่วงล่างล่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นมีเสริมแหนบมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าแหนบเดิมเนี่ยมันห้าแผ่นเราเสริมเข้าไปเพิ่มเติมอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแผ่นนะครับเสริมเข้าไปอีกหกแผ่นนะฮะเดี๋ยวไงเนี่ยอ่านให้กล้องอินเสิร์ตให้คุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนของตัวด้านหลังตู้ก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงนะฮะแล้วก็ไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านบนนะครับทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับอันนี้คือตู้มือหนึ่งนะฮะเราเบิกให้ใหม่หมดเลยนะครับตัวล้อเนี่ยอันนี้เราดูแล้วเฮ้ยสีนี้เนี่ยใส่กับ ที อี แม่งสวยกว่าแม่งเข้ากว่านะครับแต่ถ้าเกิดเราชอบเป็นแบบลายอื่นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดรถมันจัดไฟแนนซ์แล้วรถมันรอผลแล้วรออนุมัติแล้วนะครับตรงไหนที่เราสามารถให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมได้ตรงนี้เราให้เต็มที่เลยครับไม่มีกักแน่นอนนะฮะตัว สองจุดแปด body ด้านนอกจะประมาณนี้เลยรถสวยพร้อมใช้อีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนตัวภายในกันต่อดีกว่าครับไป ในส่วนตัวภายในนะครับอันนี้ก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะเลยนะฮะคอนโซลหน้าก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยด้วยกันถึงสามใบนะครับแล้วก็ตัวตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะ ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะครับตรงนี้สามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะครับอ๋ออันนี้หมายถึงตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับแต่ว่าเชื่อมต่อบลูทูธอะไรอย่างนี้นะฮะก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวพวกแบบเครื่องลงเครื่องเล่นอะไรแบบนี้ส่วนตัวแอร์ตรงนี้ก็เป็นแบบปรับ manual ปกติเลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะ standard หรือว่ายืนพื้นอยู่แล้วของพวกตัวรถทั่วไปนะครับแต่ว่ารถที่ร้านของเราตอนนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งเลยที่อ่านบอกเลยนะฮะตั้งแต่เรามีการถ่ายรูปโฆษณาลงไปนะครับหรือว่าโปรโมตตอนรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยอันนี้มีคุณลูกค้าหลายท่านสนใจกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าใครซื้อสดก่อนนะครับหรือว่าใครจัดไฟแนนซ์ก่อนหรือว่าผลใครอนุมัติก่อนตรงนั้นก็คือได้ก่อนเราก็อยากให้คุณลูกค้าได้รถที่สวยแล้วก็ดีที่สุดจากทางร้านเราได้ไปใช้งานต่อนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับส่วนตัวกระจกนะฮะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมี central lock ให้ auto แค่ฝั่งคนขับนะครับมองข้างไฟฟ้าครับแล้วก็ส่วนของตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็นห้า speed นะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดตัว สองจุดแปด เนี่ยจะมีปุ่ม Eco Mode มาให้นะครับแล้วก็ Power Mode มาให้อันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าเลยสามารถกดสลับปรับเปลี่ยนเล่นสวิตช์ตัวไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยส่วนของตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้า ห้าสิบต่อห้าสิบ นะครับตรงนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำเดิมๆโรงงานเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวออปชั่นพื้นฐานของ Revo เนี่ยอันนี้ก็ถือว่า ให้มาเยอะนะครับถือว่าให้มาเยอะนะฮะแอร์บงแอร์แบ็กอะไรอย่างนี้ทุกอย่างมีให้ครบหมด เอ บี เอส นะฮะระบบเบรกอะไรต่างๆในส่วนของตัว safety เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็เป็นไงเครื่องเรื่องของตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ด้วยนะครับสำหรับตัวรถภายนอกและก็ภายในจะประมาณนี้เลยนะฮะอีกหนึ่งรุ่นที่เราแนะนำอีกหนึ่งรุ่นที่เราอยากนำเสนออีกหนึ่งรุ่นที่เราอยากให้คุณลูกค้าได้รับชมและก็ได้มาเป็นเจ้าของนะครับใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาบอกก่อนได้รถยังอยู่ไหมครับอะไรแบบนี้นะฮะเผื่อวันนี้เราปล่อยคลิปไปแล้ววันพรุ่งนี้อาจจะมีคุณลูกค้ามาซื้อสดหรือว่ามาจัดไฟแนนซ์ก็ได้ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้หมดครับแต่ขึ้นอยู่ที่ว่าใครมาก่อนได้ก่อนนะครับเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถนะครับแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าทราบกันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะครับแล้วในส่วนของตัว สองจุดแปด คันนี้เราดูรายละเอียดตัวรถกันไปแล้วนะครับมีใครถูกใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าใจร้อนนะครับก็โทรเข้ามาที่เบอร์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับดีกว่านะฮะเราเสียโอกาสเสียสิทธิ์ตรงนี้นะครับที่ได้เป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้อีกสักคันหนึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวราคาสำหรับปี สิบเก้า คันนี้ สองจุดแปด J Plus นะครับคันนี้จะราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำนะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีเนี่ยคันนี้น่าจะฟรีดาวน์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเราได้หาในส่วนของตัวสถาบันทางการเงินหรือว่าในเรื่องของตัวไฟแนนซ์เนี่ยให้คุณลูกค้าได้ใช้เงินออกรถให้ได้น้อยที่สุดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีในช่วงของตัวโปรโมชั่นด้วยนะครับรับประกันเครื่องและเกียร์อะไรอย่างนี้ก็คือ warranty ร้านเรามีให้ตามปกติอยู่แล้วแต่ในส่วนของตัวโปรเนี่ยก็คือฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับปกติรถพวกนี้เราก็จะเก็บค่าจัดค่าโอนใช่ไหมครับแต่ในช่วงวันที่สามถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เราฟรีให้เลยนะฮะแล้วก็วันรับรถเนี่ยคุณลูกค้าได้เงินกลับบ้านไปด้วยอีก ห้าพัน บาทตรงนี้เราก็มอบเป็นเงินสดให้นะครับหรือว่าจะเอาในส่วนของตัวเงิน ห้าพัน ตรงนั้นเนี่ยมาทำเป็นส่วนลดของตัวเงินดาวก็ได้เอามาเพิ่มเป็นตัวของแต่งก็ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้าแต่ละท่านสะดวกเลยนะครับใครสนใจไงก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะดีกว่ารถไปแล้วมาเสียดายนะครับหรือว่า มาเห็นตรงลงโน้นอย่างนี้เสียดายแย่เลยนะครับสำหรับวันนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดคุณผู้ชมท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไม่ได้เลยนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้อันขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ